สวัสดีครับ พบกับรถบ้านติงลี่เบสคาร์สมุทรปราการบางปูกันอีกแล้วนะครับผม ครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ดีๆ มานำเสนอครับผมเป็น ISUZU MU-X ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้เป็นตัว CD เกียร์ออโต้ครับผมอ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับผม DDI ครับผมสวยๆเลยไฟตาโปรเจคเตอร์นะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถครับผมอ่าด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมคันนี้สวยๆ ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบรอบคันกันดีกว่าว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนนะ แม็กแอลลอยอีซูเดิมโรงงานครับผมยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะยางใหม่ๆแบบนี้เลยสวยมากยางดอกยางแน่นๆอยู่เลยครับผม กระจกครับผมเป็นกระจกปรับพับมือนะครับผมมีไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้เรียบร้อย ฝาประตูครับผมตกแต่งด้วยตัวกันรอยนะตัวจับกันรอยนะครับผมสวยมากคันนี้แหม คันนี้ใช้เป็น น้ำมันดีเซลนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลเนาะเป็นตัว Isuzu ครับผม ครบรอบหกสิบปีของ Isuzu ครับผมคันนี้ครบรอบหกสิบปีของ Isuzu นะสวยมาก ดูครับผม อ่ามีที่ปัดน้ำฝนไฟตา อ่าไฟเบรกดวงที่สามครับผมที่ปัดน้ำฝนหลังเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังมางดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ครับผมด้านหลังเปิดออกมานะสวยๆครับผมคันนี้เป็นระบบโช้คนะครับผมโครงสร้างครับผมน็อตไม่เคยขยับนะน็อตไม่เคยขยับสวยมากคันนี้ดูครับผมนี่มีที่เก็บอุปกรณ์สัมภาระนะครับผมอุปกรณ์สัมภาระสามารถพับเบาะครับผมลงไปแบบเป็นแนวระนาบอย่างนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตครับผมดึงขึ้นมาครับผมนี่ ใช้ได้จริงนะนั่งได้สบายเบาะหนังรอบคันครับผมคันนี้ แหมไปเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อ ISUZU MU-X คันนี้สวยมากสีเดิมๆนะสีเดิมๆดูสีดิ สวยไหม สวยจริงๆครับผมอ่ะดู ห้องผู้โดยสารแถวสองนะครับผมนี่ เบาะหนังรอบคันครับผมคันนี้เบาะหนังเดิมๆนะ เนียนๆแบบนี้เลยอ่ามีแอร์ลาวครับผม มีแอร์ลาวนะแอร์เย็นฉ่ำครับผมยันห้องผู้โดยสารตอนที่สามเลยครับผมคันนี้สวยมากสวยมากต้องบอกว่าสวยมากนะ เป็นไงอ่าชอบกันไหมเอ่ย ใครชอบนะครับผมรีบๆทักเข้ามาได้เลยนะ ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ด้านหน้าบ้าง ตั้งแต่ประตูไปครับผมอ่ากระจกครับผมสามารถปรับออโต้นะครับผมลดกระจกลงออโต้ได้ฝั่งคนขับนะที่เหลือเป็นแบบอ่ากดค้างไว้นะมีระบบล็อกประตูครับผม กระจกเป็นปรับ สี่ทิศทางครับผมขึ้นบนลงล่างนะอ่าได้ทั้งซ้ายทั้งขวา มีระบบอ่าเขาเรียกระบบลงทางลาดชันครับผมอ่า i-Stop ครับผมคันนี้แล้วก็มี กันล้อสะบัดนะครับผมคันนี้ สวยมากพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับผมมี airbag ครับผมเป็น airbag คู่หน้านะ อ่าไล่ตั้งแต่คอนโซลมาเลยดู คอนโซลสวยๆแบบนี้ไม่มีการขูดไม่มีรอยขูดรอยขีดนะครับผม และดูครับผมมาพร้อมกับวิทยุนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติเลยแอร์เป็นแอร์ แบบปรับ manual ครับผมอ่าแบบปรับ manual นะคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับผมอ่าเป็นแถวตอนเรียงอย่างนี้นะสวยๆเลย สวยมากเกียร์ดีเครื่องดีเพลาดีครับผมรับประกันเบาะหนังคู่หน้านะครับผมเป็นเบาะปรับมือเนาะเบาะปรับมือนะครับผมนี่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับผมคันนี้ครับผมมาพร้อมกับไมล์ สองแสนห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลครับผมไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอไมล์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องของ ISUZU MU-X คันนี้จะสวยแค่ไหนนะรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า นี่ครับผม ห้องเครื่องครับผมดูเลยครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับผมสีเดิมแน่นอนรับประกันสีเดิมมีป้ายคำเตือนอะไรยังอยู่หมดเลยนะครบทุกอย่างเลยสองฝั่งเลยครับผมน็อตไม่เคยขยับอ่าโครงหน้าเม็ดอาร์คเดิมครับผมเม็ดอาร์คเดิมรับประกันแน่นอนแผ่นเพจไม่เคยถูกแกะครับผมแผ่นเพจไม่เคยถูกแกะแบตลูกใหม่ๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เครื่องยนต์ครับผม หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับผมคันนี้สวยมากแล้วดูโครงสร้างน็อตต่างๆคันนี้บอกเลยว่ารถสวยจริงๆครับผมอ่าแผ่นกันความร้อนครับผมไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะไม่ขาดนะครับผมมาเดิมๆกับตัวรถแบบนี้เลย ครับผมใครที่กำลังมองหา Isuzu Mu-X นะครับผมแล้วสนใจที่อยากได้ Isuzu Mu-X ไปเป็นเจ้าของนะอยากจะใช้งาน Isuzu Mu-X คันนี้นะครับผมรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับผมอ่าเบอร์อยู่ใต้ใต้ล่างคลิปนะใครสนใจเนี่ยรีบทักเข้ามาโทรเข้ามาก็ได้อ่ารถเนี่ยอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับผมติดกับขนส่งสมุทรปราการเลยครับร้านผมชื่อร้านติงลี่เบสคาร์ครับผมหากใครอยากได้รถมือสองนะแล้วอยากได้รถดีๆใช้ให้นึกถึงเราครับผมติงลี่เบสคาร์รถบ้านที่สวยที่สุดในบางปูวันนี้ติงลี่เบสคาร์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้ด้านล่างเนาะชื่อคลิปครับผมราคาครับผมคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเอง อ่า ใครอยากจะเข้ามาทดลองขับมาดูรถนะครับผมมาได้เลยครับผมหรือใครอยากจะโทรหาเบอร์ด้านล่างได้เลยจ้ะอ่าวันนี้ อ่าติงลี่เบสคาร์รถบ้านสมุทรปราการบางปูขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปพร้อมกับอีซูซุคันนี้เลย MU-X ไฟตาโปรเจคเตอร์ real time คันนี้สวยๆครับผมวันนี้ bye bye ครับขอบคุณมากครับผมที่ยังรับชมกันอยู่นะ สวัสดีครับ